ทำได้ข้างหน้ามันมีช่องอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆหยอดรถไปเรื่อยๆนะครับ ต้องหาลอดช่อง ข้างหน้าตรงนู้นดิเออ เออเออมันจำได้มันจำได้ลูกหมานี่ นี่ดีใจ ดีใจ ดีใจดีใจอะฮะ อืม ดีใจดีใจ อืม ดีใจหรือไง คือหิว เอ้ย โดดเป็นลิงเลยมึง มา นี่เรา การกระโดดเป็นลิงเลย ฮะเดี๋ยวให้มันตรงนี้แหละครับ ให้ประจำตัวสามมีสามตัวนะครับ อีกสองตัวมันอยู่ในท่อ นี่มา เร็ว นี่ มา ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นวัยรุ่น ไปเจออาหารถูกนะครับ อาหารกระสอบนะครับแต่ว่าอย่างดีด้วยเขาแบ่งขายเป็นกิโล ปกติซื้อถุงละห้าสิบ นี่สามสิบห้าบาทเองนี่นี่นี่โอ้ โอ้ อีกตัวไงมานี่เร็ว ยางหายไปแล้ววะ เอา อะ ของถูกแต่ดี อืม เยอะไปปะเนี่ยอ่ะน่ามีหลายตัวแต่ขึ้นมากินนะ <laughs> หูตั้งเลย มีเยอะครับหมาหมาจรเยอะมากเลยเจอแต่ลูกหมานะครับก็เลยซื้อเก็บไว้ เจอหมาตัวมันผอมก็ซื้อ เก็บไว้ให้มันกินนะครับ หมามันโหหมา ผมจะบอกว่ามันเยอะมากจนแบบเห็นแล้วก็สงสารมันนะครับก็เลย ซื้อติดไว้ แต่มันกลัว ขี่มาก็แวะให้มาหลายหลายหลายคอกแล้วครับหมามันเยอะ หมามันเขาปล่อยทิ้งปล่อยว่างมันหมาไม่มีเจ้าของครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตีปลาต่อ นะ หึหึมีวิ่งมีวิ่ง ปลาอะไรไม่รู้วิ่งนะวันวัน เฮ้ย ขาดแล้ว <laughs> ตัวเล็ก มัดลอยเลยนะครับ ถ่ายโกโปรครับแป๊บนึง ช่องริมช่องข้างๆคลองนะครับ ก็วันนี้วัดกระแทกขึ้นมาเลยนะครับ เม่นยางแคะครับผมนี่ โอ้ตัวนี้ body ทะลักทะลัก วัดโหดมากนี่ครับเม่นยางแคะ ได้ทุกไซส์นะครับตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะครับลองดู ก็อันนี้ผมเล่นตีหยอดๆนะครับ เล่นปลาช่อนแบบช่องตามปล่องนะครับ ใช้งานง่ายครับผมลองดูมีวางขายทั่วประเทศ สุดยอด มาหยอดช่องต่อนะ อุ้ย โอ้โห สายพัน สายพันเชือก เอาขึ้นมาก่อนแล้วกัน งานเข้า โอ้ มัน ได้ได้ครับได้ หยุดหลุดไหมเนี่ย ไปพันเชือกครีมนะครับเออ นะ <laughs> หยอดหยอดนะครับช่องน้อยๆนะช่องนี้เดียว เกือบไปจะตัวแล้ว <laughs> ดีนะ มันติดแน่นนะครับถ้าไม่ติดแน่นก็อาจจะหลุดได้นะ คือมันไป แขนมันไปพันตรงนี้ครับ เป็นเกลียวเลยพันเชือกนะ พันเชือกครีม อ๋อนี่ กัดตัวนี้กัดแล้วก็วิ่งนะครับก็ พอเห็นสายมันวิ่งก็นะน่าจะอยู่ครับก็เลยวัดนะครับ นี่ <laughs> มาเป็นยวงเลยครับเม่นยางแคะสีแดงครับผมก็กัดทุกสีนะครับลองดู ชอบสีไหนใช้สีไหนนะครับก็ นี่ครับ จะบอกว่าสีแดงไม่กัดครับ ใส่สวยๆนะครับก็หาตามหยอดตามช่องนะครับบรรยากาศดีครับผม ตีขึ้นหญ้าครับแล้วค่อยเขย่าลงนะครับนะครับ ได้ง่ายๆเลยกับเม่นยางแคะ ลองดูครับผม <laughs> สุดยอด